ขบวนรถรอบบ่ายนะครับ วิ่งข้ามผ่านสะพานตรงบึงมักกะสันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสะพานข้ามบึงมักกะสันเมื่อสักครู่นี้นะครับรถไฟวิ่งผ่านไปแล้วนะครับ มาก่อนแถวนี้เสือดำดุมากนะครับ บอกเลย
ขอโทษนะที่ปากดี แต่โทษทีไม่ได้มีดีแค่ปาก
เมาคนธรรมดาคงไม่มีเวลาไปสนทนาผมมัน
เดี๋ยวนะ ไปยังไงล่ะเนี่ย ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ มีทางเข้าไหมนะ ครับ ทางก็ค่อนข้างอันตรายเล็กน้อยนะครับ เหมาะกับนักผจญภัยนะครับ เผาปิ้งย่างได้นะ เศษรางเหล็กนะครับ กองอยู่เป็นระเกะระกะนะครับ ขบวนอะไรกันบ้างนะครับ ก็ลองส่องดูนะครับ ต้นไม้นั้นปีนได้ไหมนะ อันนี้ฮานามิฮานาบิชิอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ จะหามุมสูงตรงไหนได้นะ สูงสุดก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ พยายามมองว่ามีทางปีนเข้าไหมนะ หรือว่าก็กั้นมาถึงตรงนี้นะครับ โอ้โอ มีคีฮะนะฮะ แงวอยู่ตู้หนึ่งนะครับ สภาพดูซากมากเลย